โอ้ nice เมียว เอ้ยเดี๋ยวก่อนคุ้นๆนั่นเลยยานเรานี่เองครับผม เปล่าวะ ใช่ปะไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่นะครับโอ้โหโดนมาแล้วพวกนี้ เรียบร้อย ตายห่านเรียบร้อยไม่ต้องออกโรงเลยเราอะนะโดนเพื่อนแย่งชิงหมด คือ มันอยู่ตรงนี้ครับผม ชื่นใจ <laughs> กลิ่นปากหอมสดชื่น โอเค ใครไปอุดในรูนั้นวะนะ อีว แต่มีบางฉากที่ไม่ค่อยเหมือนในตัวของมนุษย์นี่ตัวเราครับซิกนะครับผมหมายเลข6หัวก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย มีเอกลักษณ์ดีโอเคลืมอะไรบางอย่างอ๋อใช่สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะฮะมาอยู่กับผม IceSeedGamer นะแล้ววันนี้ก็อยู่ในเกม Alien ปะทะ Predator นะครับผมวู้ฮู้นะฮะ ใน part ที่2นะครับที่เป็นโหมด Alien นะครับ ก็ตรงนี้เป็น อ๋อใช่แล้วเป็นทางเข้าที่ ตัวที่เราเคยมานะครับเป็นมนุษย์ เราเคยเข้ามาทางนี้นะฮะ เคยเข้าทางนี้ได้ทางนี้เข้าไม่ได้ใช่ไหม มาต่อเลยฮะ ปึ๊บ <laughs> Sorry แอมงงมาก ต้องกด shift ก่อนครับ มาดูกันว่าตรงนี้มีอะไรไม่มีอะไรนะฮะ ดึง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  ยังมีลมอยู่ครับ ตรงนี้ได้ตรงนี้ได้ ชึบ ตรงนี้มีสายฟ้านะครับไปไม่ได้นะครับ ตึงจิ้ว ตรงนี้เข้าไปได้ด้วยอ่ะ อ๋อเข้าไปหลบได้ด้วย ไม่ใช่โคตรพีค เป็นจุดหลบนะฮะ ไม่ใช่จุดจบแต่เป็นจุดหลบนะครับ แล้วจะไปยังไงนี่ทำลายทิ้งแม่งก็จบ ถึงว่าสิ อ๋อมันเข้าไม่ได้มันจะให้เพื่อนเข้ามา ไม่รู้อ่ะอ๋อมันทำลายเนี่ยครับทำลายไฟฟ้าเมื่อกี้ตัดกระแสไฟฟ้าตรงนี้ก็ตัดไปด้วย อุ้ยเช อ้าวเอาดิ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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ดีไม่ดี เอา ไอ้เหี้ย มันเล่นยากจังวะ นี่กูเริ่มใหม่เลยนะ เอาใหม่ครับเมื่อกี้มันเป็น soft ต่อไป soft นะ เย้เรามาดูกัน ปึ๊บ กระโดดชึบลงไปเลยฮะ ทำลายเจ้านี่เราจะมาแอบไว้ตรงนี้นะครับ ไม่อย่างแอบ โอเคแอบครับผม ทำไมเขาว่ามันดับ พวกมนุษย์พูดเอาไว้ฉันจะฆ่าพวกแก จะแดกสมอง เฮ้ มาเลยมาเลย มานี่มานี่เลยเจาะหลังทะลุถึงคอหอยครับผม มาดิพวกแก เฮ้ยมันมาแล้วว่ะขอแอบก่อนนะ มันตกใจหรือเปล่า ตอนนี้เราต้องเป็นสาย stealth นะฮะ แต่เรา เอามาเลยเพื่อนเดี๋ยวจะได้รู้กันไงล่ะ มานี่มานี่ มานี่มานี่มานี่ แดกสมอง เฮ้ยอร่อยยิ่งกว่าแบรนด์แบรนด์ไม่อร่อยด้วยป่ะแฮมเบอร์เกอร์นี่ก็กากไปเลยเจอสมองมนุษย์เข้าไปอร่อยหอมจริง เดินเข้าไปฮะ ตึง โอเคตรงนี้ไปได้ฮะ ฝั่งนี้มีอะไรหรือเปล่า เป็นลมธรรมดานะครับ วิ่งต่อไปทำตามสัญญาณไปเรื่อยๆนะฮะ Object
Xenos don't like fire.
เอาละ ถึงว่าพวกทำไมคนมันตายเยอะจัง เราจะฆ่ามันดีไหม เฮ้ยมันมีไฟอ่ะเฮ้ย มันต้องการนะเราขอวิ่งไปดีกว่า ยังสงสัยอยู่ ตรงนี้ลงไปได้นะฮะ แล้วต้องฆ่ามนุษย์ ฆ่ามนุษย์ต้องฆ่ามนุษย์ ฆ่าผู้คนฆ่าผู้คน มันมีปืนไฟด้วยฮะ เราต้องล่อมันออกมา ก็ตัวไหนส่งเสียงนะ ตัวไหนส่งเสียงว่าจำไม่ได้แล้ว ล่อมันออกมาฮะเฮ้ยชิบหายแล้ว อยู่คนเดียวตายนะ นี่กูเตือนแล้วนะ มันยังไม่เอาฮะ เฮ้ยมานี่ หูยเชี่ยลูกกูเดือก ไปเชี่ย ไปเงียบทำไม ส่งเสียงตัวไหนวะเดี๋ยวไปดู ไม่ต้องอยู่นี่ ตายครับผม ขอแดกสมองหน่อยขอกินสมองหน่อย เงียบ เรียบร้อยฮะ เล่นยากครับเอเลี่ยนเพราะว่าตัวมันเปราะนะครับผม ค่อนข้างที่จะ กะโหลกกะลาไปหน่อยนึง แต่ก็ถือว่าใช้ได้นี่ครับ S เฮ้ย สั่งนะครับ เจ้านายเราสั่งมาแล้วราชินี มีมนุษย์ทางนู้น 2-3 คนนะครับผม จะเข้าไปก็ไม่ได้ด้วย ชึบโอ้ยกระโดดโคตรไกล มันกระโดดไกลจังวะ อ่ะ เงียบๆไว้ อ้าวมีพลเรือนด้วย
Don't let your guard down.
เอาละครับตอนนี้ เราเจอพวก ขอดูนะว่าคนมีตรงนี้หนึ่งคนแล้วก็ตรงนี้นะฮะ โอเค มาเดินไปหน่อยนะ
This place is getting to me.
เออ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  เออเออเออไงล่ะไงล่ะแผนแตกผมยังงงกับ ไอ้นี่อยู่เลย เอาละ เออเออเออ แล้วขอกินหัวก่อน โอเคฮะ อ๋อมันอยู่ในหมอกได้ฮะไม่เป็นไร ตอนนี้เห็น เนี่ยผมงงก่อนเนี่ย อ๋อนี่ไง มานี่มานี่ เสร็จเลย อร่อยเหาะแน่ๆ โหแม่งโคตรโหดอะ <laughs> แม่งเอาลูกกระเดือกมันหยิบลูกกระเดือกออกไปเลยฮะ เอากินหน่อยดิ ได้ข่าวว่าอร่อยมากโถ่เอ้ยเซ็งจริงๆ <laughs> มานี่ อยู่กับพี่ไว้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพลเรือนพลเรือน เรียบร้อยครับ เรียบร้อย เจ็ดสับ อร่อย แม่เล่นยากจริงชอบมากเลย ไปไหนต่อแล้วลูก ไอ้ตรงนี้ที่เราวิ่งไปไม่ผ่านเนี่ยใช่ปะโอ้ วิ่งไปไม่ผ่านถ้านั้นก็ ตอนเป็นคนวิ่งไปไม่ผ่านนะครับวิ่งโดนลากไปแดกก่อนนะฮะ แล้วก็ยังรอดมาได้อย่างปลอดภัย หายห่วย เจ๊เอ้ยมานี่ ยี่ น่ากลัวว่ะ ชิแม่งเถื่อนมากเลย ของจริงเว้ย ตัดกระแสไฟฟ้าให้หมด ใช่ พวกแกกำลังชะตาขาดยังไงเล่าวู้ฮู้ ตอนนี้ก็ไปไหนต่อไม่รู้นะฮะเดี๋ยววิ่งไปก่อน ตรงนี้วิ่งมาแล้ว มาดูก่อนนะครับ ตรงนี้มีจึบเขาให้ฮะ โอ้ยนั่นนั่นนั่น ชับ โอเค ข้างบนครับไปได้ครับ ไปตรงนู้นได้นะฮะ แล้วจะไปยังไงล่ะลูก ไม่ใช่อันนี้ อันนี้แล้วก็วิ่งไปฝั่งนู้น เนี่ยแล้วก็วิ่งไป จึบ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  ปึ๊บ โคตรงงอ่ะ <laughs> ยอมรับเลยว่างงมากฮะการเล่นเป็นเอเลี่ยนเนี่ย โอ้อยู่ข้างนอกแล้วใกล้ถึงข้างนอกแล้วฮะ ตอนนี้ ภาวนาอย่างเดียวว่าไม่ให้เจอกับพวกมนุษย์นะครับผมมันโหดมากเลย ทำไมมันมีไปได้สองที่วะขอไปตรงนี้ครับ ที่เดียวนี่ป่ะ ไอ้นั่นสั่งมาแล้ว ให้ไปตรงนู้น
Are you certain this room is secure?
As secure as anywhere on this rock.
You hear that, huh?
Stay here.
What the fuck
I'll investigate.
อยู่นิ่งๆไว้มันบอก
How do they know how to cut the power?
Stand down. Is that movement?
มันน่าจะรู้อะไรบางอย่าง ดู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  อย่าง
Not dying here.
S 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 ว่ายังไงล่ะเจ้ามนุษย์ มานี่ คิดว่าเจ้าจะหนีไปไหนได้อย่างนั้นล่ะ <laughs> อะ ใช่ ฆ่าตัวตายให้หมดไปเลย นี่แหละครับเป็นผมก็ถ้าเจอสถานการณ์นี้ก็ ไม่สู้ก็เนี่ยแหละฮะ <laughs> ฆ่าตัวตายแม่ง โอเค วิ่ง ไปยังไงต่อครับ หวังว่าคงจะไปแล้วเอ้ยไปได้ด้วย เกมเล่นไปนานๆน่าจะคุ้นเคยกันนะฮะ ตรงนี้ไปไม่ได้เพราะว่ามีเจ้านั่นอยู่ประตู ไอ้นี่ก็เรียกอยู่นั่นแหละประคำแป๊บนึงสิ ตรงนี้ไปไม่ได้ตรงนี้ไปไม่ได้ตรงนี้ได้เนี่ยนะ ตรงนี้ไปได้ครับ พุ่งไปเลย โอเค มันให้เรามาที่นี่นะครับ อ๋อได้คิวแล้วก็คิวไอเนี่ยให้หมดไปจากการไอ มันเรียกว่าโรงจอดยานใช่ คือต้องฆ่าทุกคนให้หมดนะครับจากนี่ไอราชินีเราสั่งมาเมื่อกี้ผมอ่านออกอยู่มั้ง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ตรงนี้น่าจะได้อยู่ไม่ได้ว่ะ
It'll get here when it
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ขอ stealth ก่อนนะฮะ โอเค ตรงนี้ไม่ได้มีคนเห็นแน่นอนครับ เอเลี่ยนนะบอกแล้วมันต้อง stealth เว้ยถ้านั้นไม่ผ่านหรอก นะฮะ ตรงนี้ก็ไม่ได้ ตรงนี้สิ ตัวนู้นน่าจะไหวอยู่ ไอเชี่ยมันเห็นได้ไงวะ ไอเชี่ย the fuck S S เดี๋ยว อุ้ยเชี่ยมันโคตรโหดโคตรโหด โคตรโหดครับ บอกเลยว่าโคตรโหดมากโคตรเอาครับ ยังไม่เห็นยังไม่เห็น เนี่ยพอมันจะฆ่ามันก็ฆ่าโหดโหด ไม่ได้ว่ะ ไม่ได้ว่ะครับต้องฆ่าคนที่มันอยู่ตัวเดียวอะไหวอยู่ นี่ จับมานี่ เจิม <laughs> เย่เดี๋ยวเนกเย่เนกเย่ ตัวนี้ไม่ได้ตัวนี้มันมีไอ้นั่นอยู่ ขึ้นบนแป๊บ ชิบหายแล้ว ไอ้ ชิป มันโอ้โหมันกดเมาส์3แล้วมันแบบแม่งจะไม่นั่นให้อย่างเดียวเลยฮะ ต้องการ ไอ้นี่อันนี้น่าจะได้นะ S มาเน่มาเน่มาเน่ โอ้ยมันเอาไฟยิงเราแต่เราเป็นแอนิเมชันอยู่ฮะไม่สามารถทำอะไรเราได้แน่นอน S เราเชื่ออย่างนั้น Goodbye ไอ้แม่งหนีไปเลย <laughs> วู้ฮู้เฮ้ยแม่งมันอยู่นะโอ้ยใช้ได้อยู่อะโคตรเอาอะ นี่ได้ไอ้นี่ได้ฮะไอ้นี่ได้ เออตายตายตาย แป๊บนึงนะฮะขอกินก่อน โอเค ไปแล้วโอ้ยโหดโหดโหด เอาอยู่เอาอยู่ ต้องกด spacebar ในการในนั่นเอานะฮะ มานี่ แดกแม่งแดกแม่งครับแดกแม่ง เฮ้ยแม่งเอาแม่งเอา
It's gone to ground.
เอาวะเอาวะ สองคนไม่ไหวครับสองคนไม่ไหว มานี่มานี่ หุย หุยยังโหด อันนี้ เป็น execute มานี่เลย ผู้หญิงกูก็ไม่เว้น อะไรอะจะไปอ่ะไปไหนอะ เนี่ยทุกอย่างหมดแล้วครับ ตอนนี้ออกไปได้แล้วอ๋อ ชี้อย่างดุอะ โคตรเจ๋งฮะ เอาอีกสักหน่อยไหม นะ เอาสักหน่อยเอ้ยไม่เอาดีกว่าเอาสักหน่อยแล้วกันฮะ ต่อเลยครับยาวๆ <laughs> 20 นาทีจัดไปครับ เริ่มเล่นเป็นละเราเริ่มเรียนรู้เว้ย โอเคอยู่ที่ไหนกันอ๋อ อิว ตรงนี้มันคุ้นๆที่เรา ตอนเราโดนดึงมาตรงนี้ป่ะ
Are you done yet? You don't think I'm going as fast as I can?
เฮ้ยมันเป็นพวกมนุษย์มันยังเห็นอยู่เลย
Be out of here. The power goes again and those things come back. That wasn't one of us.
ทำร้ายไม่ได้ด้วยอ่ะ ก่อนนะฮะ ต้องหาทาง ตรงนี้ไปที่แอบนะครับ พวกคนเดินมาแล้วมนุษย์เดินมาแล้ว <laughs> ค่อยๆเดินมาอย่างนั้นแหละ ใช่มานี่ ไออันนี้เป็นคนธรรมดานี่หว่ากินได้ฮะกินได้อร่อย อ่ะลูกเอาไปเลยเฮ้ย เรียบร้อย yes ไม่ต้องกดค้างนะครับอันนี้กดไปเลย จะทำผม ไม่ เนี่ยอันนี้พากเองเลยเนี่ยแบบสุดยอดมาก โคตรพีค โอเค แหกประตูครับแหก ร่างกายสูงส่ง นี่สิความน่ากลัวโอเค เอ็กยู ไปห้องอะไรวะมันให้ไปอ่ะ
Come on.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวบอกตรงนี้ผมยังไม่เห็นเลยนี่นะ ผมต้องการเก็บ achievement นะครับ ซึ่งไม่ค่อยจะจำเป็นแต่ก็อยากจะเก็บนะฮะไปไม่ได้เฉย Oh what the fuck โอเคเดินต่อไปฮะ เนี่ยตรงเนี้ยมันยากนะเว้ย
This is Ops.
เฮ้ย
Xenomorph readings in your area. Stay frosty.
มันให้ระวังตัวแล้วบอกว่าซีนีมอฟมันหลุดมาแล้วนะฮะ
It's
มานี่ ตายห่ำตายห่ำยังไม่รู้ตัวใช่ไหมล่ะ ผมบอกแล้วของจริงกูของจริง พี่ของจริงน้อง เราจะทำไงกับตัวนี้ดีอะ มันกดไอ้ execute ไม่ได้เลยฮะ ยกเว้นอย่างนี้มานี่มานี่ เฮ้ยมันเห็นแล้ว หนีแล้ว รีบหนีเอาตัวรอด อ๋อมันเห็นแล้วเว้ย
I'm out.
Don't relax just yet, Marines. Easy does it.
ตอนนี้รู้สึกจะมี2ตัวนะฮะ
Don't relax just yet.
S เอา มานี่มานี่ ไม่S S S โอเค ผมขอกินสมองเจ้านี่หน่อยมันน่าอร่อยเหลือเกินเงียบ โอเคครับตอนนี้ ไม้ มามีรุ่นหลังกับเราไหม <laughs> มาเข้ากระบวนการกับเราไหมนะผลิตลูกกับเพื่อนมานี่เลยแดกเข้าไป ถ้าทางจะทรมาน การแบ่งภาคของผมมันก็ไม่ได้แบ่งแบบคือผมพอใจตอนไหนก็แบ่งตอนนั้นอะ อย่างนี้ก็ได้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันหนีไม่พ้นหรอก หรือว่าพ้น
Elevator approaching.
มานี่มานี่
Attention. Please remain calm and stay at your posts.
อย่า เฮ้ย
Security is en route.
มันมาแล้วมันมาแล้ว เดี๋ยวมันบอกให้ออกจากห้องนี้เดี๋ยว
Oh, hell, I got it. I got it.
ไอเชื่อมันเห็น โอเคฮะหนีดีกว่า <laughs> ไม่ไหวว่ะมันเยอะมาก อาจจะตายได้เลยนะฮะเราอาจจะเป็นโกโก้คันช์ได้เลยนะฮะ พวกนู้นจะไม่รู้นะตอนนี้
Don't relax just yet, Marines.
เอาไงเดี๋ยววะเดี๋ยวก่อนนะ หาทางก่อนมันให้เราไปทางนู้นนะครับ
Shit, there it is.
เอช กิน มานี่มาเสียบทะลุอก รักเลยใช่ไหมล่ะ ว้าวว้าวว้าว
Was there a second ago.
เอส มานี่ มากินสมองกินสมองปอกโป่ง เราดีงั้นเราทำให้สมองคนปอกโป่งได้นะ กินหน่อยชี ชื่นใจเหลือเกิน ทำลายทำไมไม่รู้ ทำลายไม่ได้ด้วยนะ วางไว้ทำไมตรงนั้นนะลูก มานี่มานี่มานี่ เฮ้ยมันจริงๆเว้ย ถ้าเล่นเป็นนี่โคตรมันเลยฮะมันเยี่ยมไปเลยฮะ เฮ้ยห้องนี้มันที่เราเปิด power ป่ะ ที่เปิดพลังงานป่ะ ลงมา อะลงไปไหนอะ ดาวมันให้ลงไปนะ มาดูกัน ไปทางไหนนี่ไง คือห้องนี้มันเป็นห้องเปิดพลังงานเปิดอะไรสักอย่างนี่แหละครับ
Control room lockdown.
ที่
Contact your supervisor for guidance.
Control Room Lock อุ้ยเชี่ย อ๋อ แปลว่าเราต้องเข้าไปกด Control Room ตรงนี้หรือเปล่า เพราะมันบอกมันในนั่นแล้วอ่ะมันป้องกันอ่ะ เอาไงเดีย ไปก็ตายครับ เฮ้ย ไม่ดีแน่ลูก อ๋อเป็นอย่างนี้เองฮะกระโดดไปเรื่อยๆฮะ เฮ้ยมันกระโดดไปได้ไงวะ เฮ้ยเขาเถื่อน กระโดดไปเรื่อยๆฮะ ปึ๊บ อันนี้มันตัวปั่นไฟฮะแบบ แออือแอ แออืออะไรไม่รู้ แออือ เฮ้ยมันทำได้ไงวะ อ้าวมันก็เหมือนเดิมนี่หว่า โอเคฮะเราไปได้แล้ว โอ้โห แม่งเอาแล้วมันเอาแล้ว
I've got unexplained readings.
นี่ทำลายแม่ง
Stay alert. We're on it.
โอเค ออกจากเหมืองนะครับผม ออกจากเหมืองได้เลยขอกินก่อนนะจ๊ะ <laughs> ทำอะไรผมเลยไม่ อย่าไม่ โอ้โหพาให้เองด้วยเขาเจ๋งเดี๋ยว มันให้ออกจากที่นี่ออกไงอะ คลิปนี้น่าจะ25 นาทีนะ มันให้เราไปทางนู้นนะครับแต่ว่าเราไปไม่ได้ ตรงนี้ก็ไปไม่ได้นะฮะ ก็แปลว่ารูนี้มันทำอะไรได้ รูนี้หลบได้นะครับ แต่เราไม่ได้ต้องการ อย่างนั้นเลย ใช่เราต้องการเจ้านั่นยังไงล่ะ มันเยอะมาก จะเอายังไงกับมันดี เฮ้ยมันรู้ได้ไงอะ เดี๋ยว มันรู้นะมันรู้ครับ S มานี่รู้นักใช่ไหม ตาบอกเลยจริงจริงตาบอกเลย ไม่ต้องฮูดแซดฮูดแดก มานี่เอาหัวมึงมา เฮ้ยมันโหดจริงๆเลยเว้ยไปไม่ได้ครับทางนี้ อันนี้ไปได้เดี๋ยวรอเหยื่อแป๊บนึงนะ S มันโหดตรงนี้แหละแต่ว่าเรา ต้องรอบกัดอย่างเดียวครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราอยู่ที่กลางดงศัตรูเงี้ยเราตายแน่นอนครับ เดี๋ยวตรงนี้หมดแล้วใช่ไหมเหมือนจะเจอมนุษย์คนหนึ่งนะ คงไม่ใช่ เดี๋ยววิ่งไปฮะ วิ่งปกติไม่วิ่ง หันหลังไปดิ ไม่หันหลังไปด้วยฉลาดเหมือนกันนะเนี่ย ไอ้หันหลังใช่ไหม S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  มานี่มึงมานี่จะไปไหนเมื่อกี้จะเรียกใครมาครับ คุยกันก่อน ไม่อย่าทำผมเลย เรียบร้อยทำลายทิ้งแม่ง ไฟฟ้านะครับไอ้ตรงเหมืองเนี่ยแหละที่เราโดนลากมานะครับที่ตอนนี้เป็นขนนะครับ เป็นขน มันเยี่ยมจริงเลย ทำแล้วทำลายไปแล้ว โอเคออกจากเหมืองได้แล้วนะฮะ จบ mission พอดี โอเค ก็จะไปดูเดี๋ยวเราจะรู้กันว่าต่อไปเอเลี่ยนจะเป็นยังไงนะครับเราไปดู part หน้ากันนะครับผม โอเคใครอยากจะติดตามผมก็กด subscribe แล้วก็ ชอบก็กดไลค์กดแชร์ได้นะฮะนี่ไม่เคยพูดเลยนะเพิ่งพูดนะเนี่ยโอ้โคตรเฟี้ยวนะฮะ <laughs> โอเคคลิปนี้คงขอตัวลาไปก่อนนะฮะส่วนคลิปหน้าจะเจอเกมอะไรก็มาติดตามชมไปเลยโอเคบ๊ายบายวู้ฮู้เย้